เก่าร้อยกว่าปีเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ๊จุกราดหน้าค่ะห้าสิบกว่าปี มีราดหน้ากับผัดซีอิ๊วเล็กกรอบ
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาไปทอดกรอบชิมได้ชมได้กรอบจริงๆถ้าเป็นร้านอื่นก็เป็นเส้นบะหมี่ทอดกรอบมีร้านนี้ร้านเดียวค่ะในจังหวัดสุพรรณ
ออกเยอะแยะแล้วสมัยก่อนออก ออกเยอะ
ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกตลาดเก้าห้องทั้งหมด
สมัยก่อนตลาดคนเยอะเลยมันมีมันมีท่าน้ำไงเนี่ยจะต้องไปกรุงเทพก็ต้องมาจอด
ที่ทำสด
ผัดใส่หม้อไม่อร่อย
ที่นี่ทำสดๆเลย
เราก็ผัดสดๆแถวปทุมนนท์อะไรเงี้ย
มากินป้าจุกเนี่ยใครจาก
เมืองกาญปทุมนนท์มาประจำเจ๊จุกราดหน้าค่ะ
ต้องข้ามรถเข็น
โอ้
เก่าร้อยกว่าปีมีที่ข้างนอกเนี่ยที่เทศบาล
อ๋อต้องจอดแล้วเดินเข้ามา
และต้องที่ฮ่าฮ่าแล้วต้องเดินเข้ามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยซอยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนังที่มาถ่ายกันประจำมันที่เนี่ย
เออ
อ๋อตลาดใช่ไหม ตลาดร้อยกว่าปี ตลาด
ร้อยกว่าปีแล้วร้านนี้ละครับ
ร้านนี้ก็อยู่ร้อยกว่าปีแต่คนขายคนเพิ่งจะขาย ยังไม่ถึงร้อยห้าสิบปี มีราดหน้ากับผัดซีอิ๊ว เล็กกรอบ
มันเป็นยังไงเล็กกรอบ
เป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ไง
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาไปทอดกรอบค่ะพี่ ชมได้นะคะ ชิมได้ชมได้ กรอบจริงๆถ้าเป็นร้านอื่นก็เป็นเส้นบะหมี่ทอดกรอบ มีร้านนี้ร้านเดียวค่ะในจังหวัดสุพรรณ
มันมันสดไง ปั่นเองพริกป่นก็ทำเอง
ว้าว อันนั้นฮะ
นี่ตลาดกลางนะ ฮะ
อ๋อตรงนี้คือส่วนตลาดกลาง
จ้าจ้าที่คุณเดินผ่านมาเนี่ยตลาดล่าง
ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกตลาดเก้าห้องทั้งหมด แต่คนสมัยโบราณก็เรียกตลาดตลาดใต้ตลาดเหนือทิศเหนือทิศใต้
อืม อืม
จะมีสามตลาด แต่ถ้ารวมกันแล้วคือคือตลาดเก้าห้อง ด้วยกัน
เจ๊จุกอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดหนึ่ง
โตแล้วก็ทำจานต่อจานนี่นะป้าจุก
ใช่ใช่
กระทะได้ประมาณห้าจานห้าจานหกจาน
ไม่ค่อยได้ผัดร้านไม่ได้ผัดไว้
ใช่ใช่บางร้านมันผัดไว้มันไม่อร่อย
มาสั่งก็ผัดเลยผัดแล้วไม่อร่อย
ครับ ที่ทำสด
ผัดใส่หม้อไม่อร่อย
ที่นี่ทำสดๆเลย
แล้วก็ผัดสดๆเลย แล้วผัดราดหน้าเนี่ยมันดีอย่างนะผัดได้เยอะแต่ถ้าผัดซีอิ๊วอะผัดได้แค่ห้าจาน
สูงสุดคือประมาณนั้น
สูงสุดห้าจาน
มากินป้าจุกในไข่
แถวปทุมนนท์อะไรเงี้ย เมืองกาญ
ว้าว
ปทุมนนท์มาประจำเพราะว่ามาง่ายออกเยอะแยะแล้ว
กนกก็มา
สมัยก่อนออก
ใช่ไหม
เชลชวนชิมออกอะไรอะไรวะ ออกเยอะ
แพงมาก
ผัดซีอิ๊วสี่สิบราดหน้าสามสิบ ถ้าใส่ถุงก็ สามสิบห้าราดหน้านะ ห้าสิบกว่าปี
คู่กับตลาดนี้ได้ไหม
ใช่สมัยก่อนตลาดคนเยอะเลยมันมีมันมีท่าน้ำไง มันมีเรือไง
อ๋อ
เรือบริษัทเนี่ยจะต้องไปกรุงเทพก็ต้องมาจอด
อ๋อเหรอเออตอนนี้ไม่ผมไม่
ใช่ เจ๊จุกราดหน้าค่ะตั้งอยู่ตลาดเก้าห้องตลาดกลางนะคะเปิดสามโมงเช้าปิดสามโมงเย็นทุกวันแต่มีธุระก็ปิดแต่วันวันหยุดไม่มี